เป็นปุกเกล่ะอ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ภาษาไทยก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือก็คือป้อหลวงเนาะอันนี้ก็คือเป็นผู้ปกเกนะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ พอดีอยากทราบในการก่อสร้างนะครับสร้างวิหารนี่คือสร้างเมื่อปี 2001 เนี่ยนี้เราก็มาถึงวัดไตลื้อแล้วนะครับ วัดไตลื้อน้ำบ่อช้างนะครับ ก็ติดกับถนนใหญ่ทางระหว่างไปเมืองยางเมืองลานะครับ ไปบ้านเมืองน้องสีนวลนั่นนะครับ ทางเมืองยางนะครับ แล้วก็จากนี้ไปก็จะเข้าเมืองเชียงตุงนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในเมืองเชียงตุงกลางเมืองเชียงตุงเลยนะครับ กลางเมืองเชียงตุงเลย ระหว่างกัดเต่าเข้าเมืองเลยนะครับ แล้วก็นี้เป็นป้ายหน้าวัดเนาะสูงมากนะครับ รถ10 ล้อ รถบัสรถอะไรเข้าง่ายเลยนะครับ ป้ายใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี น้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ก็ขอสุขสวัสดีเจริญพรนะครับ ตอนนี้ พอดีผมมาอยู่ที่วัดน้ำบ่อช้างนะครับ หรือว่าชื่อ วัดไตหรือน้ำบ่อช้างนะครับ แล้วก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งคือสังฆวงศ์อันนี้คือไม่แน่ใจนะว่าตกลงชื่อ แต่ว่าชื่อเดิมๆชื่อจริง ๆ ก็คือชื่อวัดไตหรือน้ำบ่อช้าง แต่ว่าในนามที่เชียงตุงที่เขารู้จักกันนะเขาจะบอกว่าเป็นน้ำวัดบ่อช้าง น้ำบ่อช้างนะวัดน้ำบ่อช้าง เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ชื่อว่าน้ำบ่อช้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีความสวยงามแล้วก็มีปืนหลาย ๆ อย่าง แล้วก็วัดตรงนี้เป็น วัดที่อยู่ตรงกลางของเชียงตุงด้วยนะครับ เป็นระหว่างกลางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ บอกจือซังมูนอ
ไต้หวันหลิงฮะ
ใจวลิงเนาะอ๋อเป็นคนน้ำบ่อช้างเลยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
เป็นน้ำบ่อช้างเป็นปุกเกล่ะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ ภาษาไทยก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือก็คือป้อหลวงเนาะ อันนี้ก็คือเป็นผู้ปกเกนะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ พอดีอยากทราบในการก่อสร้างนะครับสร้างวิหารนี่คือสร้างเมื่อปี 2001 เนี่ย
อ๋อใช่ครับ2001
อ๋อสร้าง 2001 2000 2001เนาะ
อ๋อ2001อ๋อ
2 2000 2000 2000 2020 2001ก็คือแล้วก็
2001
สร้าง
เพียง 3ปาก60
หนึ่ง
63
เหง3ปาก63นี่เนาะ เหง3ปาก63เลินฮอกเนาะ
อ๋อใช่ครับ
เลินฮอกแรม11คำ
ใช่ครับ
แล้วก็ อ๋อวันหยาดนำเนาะ อ๋อครับวัน อ๋อ วันที่5เดือน4 2005อันนี้คือเป็นวันหยาดน้ำคือวัดเยาวินออ๋อก็คือสร้างเนี่ยสร้างวันที่2000สร้างวันที่28เดือน10 2001นะครับแล้วก็สร้างวิหารเสร็จเนี่ยวันที่5เดือน4แล้วก็2005ใช้เวลาประมาณ4ปีเนาะ ประมาณ4ปีเป็นวันหยาดน้ำอัน สถานเตียนสร้างวิหารแรกๆเป็นก้อนไหนมู่โล
สถาเก้าในเป็นลูกอุ่นน้องฮะ
อ๋อเป็นใจอุ่นนี่เนาะ
ใจอุ่นฮะ
อ๋อใจอุ่นภริยานางซุกเนาะ
สถาเก้ามัน ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมีนี่ นี่ครับอ๋ออยู่นี่ไง
ชื่ออุ่นนะฮะ อุ่นเมียเนี่ย
ใจอุ่น
ชื่ออุ่น
ภริยานางซุกนะบานห้วยบอกกุดนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็พร้อมกับอันนี้คือคนที่ถวายเนาะคนที่สองก็คือใจตุนนางหลงบานห้วยบอกกุดนะครับคนที่สามก็คือปู่ดอยเงิน นางซวยบานห้วยบอกกุดหนองยาง จายทุนนางตาลบานเจงขุมอ๋อนี่ก็เป็นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มาสร้างพระวิหารวัดไตลื้อเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลยครับชื่อวัดเนาะ อ่านว่าพระมหาวิหารหลวง วัดไตลื้อน้ำบ่อช้างกลางใจเมืองเชียงตุงนะครับตรงนี้คำว่ากลางใจเมืองตรงนี้เนี่ยก็คือ อยู่ระหว่างกลางสมมุติว่ามัน มีศูนย์ใช่ไหมศูนย์กลมๆเงี้ยบ้านตรงเนี้ยวัดตรงเนี้ยจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับก็คืออยู่ในกลางเชียงตุงเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้ก็คืออยู่ตรงกลางกลางใจเมืองเชียงตุงนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราไปดูศรัทธาอันนี้ตอนนี้เป็นศรัทธาคนที่สร้างนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการสร้างบูรณะที่สวยงามนะเราไปดูศรัทธาที่บูรณะชุดที่2นะครับไปดูกันเลยครับตอนนี้ก็นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่านี่เป็น ศรัทธา คนที่2นะครับชุดที่2ว่างั้นเถอะ ชุดที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นศรัทธาที่สร้างวิหารนะครับในนี้นะครับวิหารหลังนี้เนี่ยก็คือศรัทธาป้ายที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราไป ดูมาแล้วเนาะก็ชื่อตามนั้นเลยบอกอุใจอุ่นเนี่ยเป็นผู้สร้างนะกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายน่ะสร้างไปแล้วนะครับแต่ว่านี่คือ เจ้าภาพคนที่2นะมีรายชื่ออย่างนี้นะครับอันบอกอันที่มาบูรณะนี่คือชื่ออะไรนะครับ
ใจยอดฮะ
อ๋ออุใจหยอดนะครับ
อ๋อใจยอด
อ๋ออุใจหยอดแล้วก็ พร้อมกับอะไรพี่น้องญาติพี่น้องทั้งหลายใช่ไหมครับอ๋อพร้อมกับญาติพี่น้องทั้งหลาย มีชื่อก็ตามนั้นเลยนะครับชื่อมันเยอะเนาะแล้วก็ถวายอะไรบ้างเนี่ยก็ตามนี้นะครับก็นี่เลยอันนี้ก็เป็น เครื่องครัวเป็นนั่นเป็นนี่นะมันเยอะนะครับ เป็นเยอะเลยอันนี้เครื่องครัวแต่งสร้างอันเนี้ยแต่งสร้างเนี่ยใช้งบประมาณ 20 ล้าน 20 ล้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใช้ไป 3 6 อันนี้ 37 ล้านนะครับ อันนี้คือปองกันนะ
ป้องกัน
อ๋อ รวม
รวมปองอ่ะ
2 4 อันนี้รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะเป็น76 ล้านกว่าเนาะ76 ล้านกว่า ข้างล่างนี่ก็เป็นภาษา
ภาษามา
เป็นภาษาพม่า เป็นภาษาพม่านี่ก็เป็นภาษาขืนล้านนา อันนี้ก็สรุปนะครับ นี่ก็ขอสรุปนะครับ นี่ก็คือ ศรัทธาคนที่สองนะปอกอุใจหยอดนะครับ ที่มาบูรณะนะบูรณะในการซ่อมแซมพระวิหาร แล้วก็ปรับปรุงทั้งหมดให้สวยงาม แล้วก็ทำป้ายทำนั่นทำนี่นะครับ ก็ชื่อก็ตามนี้เนาะปอกอุใจหยอดนะครับ ทีนี้เราจะให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะให้ผู้ใหญ่บ้านลองพาเราไปดูแถวในวิหารแล้วก็แถวแถวนี้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นช้างเป็นชื่อเจ้าภาพศรัทธานะอันนี้ก็เป็นศรัทธาเจตนาศรัทธาภูคาเหมอนทำไมเป็นเหมอนชื่อครับ
เอออยู่เชียงใหม่อ่ะนะอยู่เชียงใหม่
อ๋อ
เนี่ย
นี่ครับ เจตนาศรัทธาภูคา ชื่อว่าเหมอน เจเกเหรอเจเกอยู่เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่นี่คือประเทศไทยนะครับ
ภรรยาชื่อว่านางอ่อนนั่นน่ะนะ
อยู่เชียงใหม่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ภรรยาชื่อว่านางอ่อน
นางอ่อน
ลูกชายเนี่ย ชื่อว่าใจน้องพัดเหรอน้องพืชน้องพัด
น้องทัดน้องเพชรน้องทิศน้องทิศ
น่าจะน้องพัด อ๋อน้องทิศเนาะ
น้องทิศ
อ๋อน้องทิศอยู่เชียงใหม่นะครับ
โอลาเชียงใหม่
นี่ก็อยู่เชียงใหม่ ก็พศในการสร้างก็คือ
72
หนึ่งเอาปีพคศแล้วกันจำง่ายดีก็คือ2010
10
2010 2021ผ่านมาแล้ว10 ปีนิดๆนะครับ10 ปีนิดๆนะครับ ทีนี้ก็ ผู้ใหญ่บ้านขอเชิญพาไปดูข้างใน
ไปวัด
<coughs> นี้เราจะเข้าไปดูข้างในพระวิหารอย่างสวยงามนะครับ สวยงามมากเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับ วันนี้พาเรามา ในวัดโหสวยงามมากนะครับ ขอตั้งนี้กันเนาะขอตั้งนี้กันเนาะ อันนี้เป็นจื่อเจ้าสถาติตานเสาอ่ะ
เออ
อ๋อ อันนี้ เสาหลงแรมนี่เนาะเป็นภาษาเชียงตุงนะครับ
ใจสิงทอง
เสา หลงแรมนี่เจตนาสถาภูคา
ใจสิงทอง
จายสิงห์ทอง เวียงยันกุง ถวายตาลเป็นจำนวนเงิน
600,000แถบ
600,000แถบ600,000จัดนะครับ ที่เชียงตุงจะใช้คำว่าแถบนะไม่ใช้คำว่าจัดนะครับ แต่ว่าที่ทางไทยเนี่ยบอกว่าจัดนะครับ แต่ที่พม่าเขาจะเรียกว่าแถบนะครับ
ประตูหลวง
นะครับตรงนี้เราจะมาดูตรงนี้ก่อนเนาะตรงนี้ก็มีเป็นประตูเนาะก่อนเข้ามา นี่เป็นประตูก็จะมีชื่อเจ้าภาพนะจายแสงล่านางปินนะครับถวายเงินเท่าไหร่นะครับ
เสียงล่านางปิน 33 แสน
3,300,000 3,300,000นะครับทีนี้เราไปดูข้างหน้าต่อนะ ครับ
อยู่แต่เล็กเจ้า ว่าไง
ตรงนี้ก็เป็น นี่ก็ชื่อข้างบนก็เหมือนกันเสาหลวงเล่มนิสถานนี่ก็คือนางอี
ใจ
จายอีจายอินหรือเปล่าครับ
อินใจอิน
อ๋อ จายอินนางพองคำเวียงยันกุงถวายเงินก็คือ600,000แถบเหมือนกันนะครับอ๋อ ทีนี้เราไปดูข้างหน้าเนาะ ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นสังอันปอก
เชียงใหม่ มันเป็นตองอ่ะนะทองแรงทองเหลืองอ่ะ
เป็นต้องเนาะ อ๋อเป็นทองเหลืองเนาะ
ทองเหลือง
อ๋อทองเหลืองสั่งมาจากไหนมู่ให้บอก
มาจากมันตะเลตองที่เนี่ย ตองที่
อ๋อมันตะเล่กับตองกี้เลยนะครับโอ้ นี่ครับ ทำมาจากมันตะเล่กับตองกี้นะครับเป็น ทองเหลืองนะครับมีการถ้ามันไม่ถึงก็มีการเชื่อมนิดหน่อยนะครับการเชื่อมแล้วก็ข้างล่างก็จะมีเป็นดอกบัวเป็นดอกอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนกันทุกเสาเลยนะครับลักษณะของเสาแบบนี้คล้ายๆที่วัดเมืองพงครับ วัดเจ้าครูบาบุญชุ่มครับเขาจะทำลักษณะแบบนี้เลยไปดูจะสวยงามมากนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ ไปดูตรงหน้านี้เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือวัดน้ำบ่อช้างนะวัดลือนะวัดไตลือน้ำบ่อช้างนะครับ เอิ่งยางลอนครเชียงตุงนะครับ ตรงนี้หน้าพระประธานตรงนี้ก็ มี แม่นางธรณีเนาะถ้าในเชียงตุงก็จะมีลักษณะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตู้บริจาคแล้วก็นี้ก็เป็นที่จุดเทียนนะครับทางเชียงตุงเนี่ยไม่นิยมใช้ธูปสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเทียนนะครับนี่เป็นเทียนเนาะ อันนี้ก็อันปลายนี่เฮ็ดไปซ้ำมูหนอ
ไป นี่ไปของคิวเนี่ย
อ๋อเป็นเจ้าจื่อสถาของกงกิ้วนี่เนาะ อ๋อเนี่ยอันผู้ใหญ่บ้านบอกว่านี่ป้ายนี่เป็นชื่อของเจ้าภาพที่ถวายกงกิ้วตรงนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ กงกิ้วก็สวยงามมาก
ลงน้ำมา
อ๋อ นะครับ แล้วก็ในพระวิหารนี้จะมีอะไรบ้างนะครับก็ทางเชียงตุงเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็จะมีหอธรรมมีหอธรรมมีอะไรอย่างนี้นะครับข้างบนนี้ก็อันนี้เป็นสามชั้นนะเป็นสังเนี่ย
ใช่เป็นสามชั้นเนี่ย
เป็นสามชั้นเนาะอ๋อ ก็วัดนี้ก็สร้างตอนปี 2001นะครับ2001แล้วก็เสร็จ2005เนี่ย2005ตอนนี้ปี2021นะครับ
1,100 กำลังสร้างใหม่
ครับ ก็ใช้เวลาสร้างผ่านมาแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก 15-16 ปีนั่นเองนะครับ 15-16 ปี แล้วก็ปีนี้ปี 2021 นะครับ ก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สวยงามมากเนาะ นะครับ อันนี้เป็นจื่อเจ้าศรัทธาสมุย
ศรัทธาปาลานวลฮะ
ปลานนตาน
ตันวีเนี่ยฮะ
อ๋อ
เตียนสังวีเตียนสัง
จื่อสังก่อ
ปาลานวลฮะ
ปลานนเนาะปลานนตานเบเกี่ยวกับแต่นสังนี่เนาะนี่ก็เป็นพระวิหารนะเราดูรอบๆนิดนึงนะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดไตหรือน้ำบ่อช้างนะครับ หรือว่าสังฆวงศ์นะ ก็มีพระภิกษุหรือว่าพระนี่ครับอยู่ด้วยอยู่ในวัดนี้จำวัดอยู่วัดนี้6รูปนะครับ แล้วก็มี สามเณรอยู่จำวัดอยู่ตรงนี้8รูปนะครับ ทีนี้เราไปดูข้างหน้าเนาะ ตรงนี้ก็เรา ดูรอบๆนะครับ ก็เพราะว่ามีการสร้างบางอย่างใหม่ แล้วก็มีการซ่อมแซมบูรณะขึ้นมา วัดตรงนี้เนี่ยคล้ายๆกับวัด หนองคำอ่ะหนองคำใต้หนองคำครับที่เจดีย์ที่เราเคยไปถ่ายครับ แต่ว่าไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าพวกทองเหลืองทั้งหลายศิลปะบางอย่างแต่นะ ของเหล็กทั้งหลายอ่ะคล้ายแต่ว่ารูปแบบการทำไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้นี่ที่ฮัดซังมุนปอกเนาะ
ไม่เฮ็ดฮงค่ะ
อ๋อเฮ็ดฮงอ๋อ ฮัดฮงเจ้าวัดอ๋อที่จำวัดของเจ้าก็คือทำเป็นกุฏินะครับ อันนี้ทำกุฏิสงฆ์นะครับนี่ก็เป็นหน้าวิหารแล้วเนาะ ก็อันนี้เป็นพระศิวลีนะครับ เป็นพระศิวลีเนาะ แล้วนี้ก็ พระอุปคุตนะครับอุปคุตเนาะ อันนี้พระมหากัจจยนะนะครับ นี่เป็นพระมหากัจจยนะนะครับ วิหารสวยนะครับ ศิลปะนี้ศิลปะของไตลื้อนะครับ อันนี้นี่เป็นเจดีย์ของวัดไตลื้อน้ำบ่อช้างเนาะ แล้วก็กองทรายนี่เกี่ยวกับอะไรนะครับ
เกี่ยวกับทาง ข้อโตข้อกัน
อ๋อเกี่ยวกับ
โยมลี
อ๋อเกี่ยวกับการเคาะการในสะเดาะเคราะห์กรรมสิ่งที่ไม่ดีไปนะครับ
ไม่ ทำงานไม่ ไม่ดี ที่ไม่ดีออกไปครับ
อ๋อ นี่มาทำทุกวันหรือเปล่าครับ
มีศรัทธาญาติโยมทำ
อ๋อมีศรัทธาญาติโยมเขาเรามาทำนะครับ มาทุกวันนะครับเราก็มาเห็นป้ายแล้วเนาะอันนี้ผู้ใหญ่บ้านพามาดูป้ายนะครับเนี่ยขออ่านป้ายอันนี้คือเป็นวัดเป็นเจดีย์เนาะเจดีย์ของน้ำบ่อช้าง แล้วก็เป็นป้ายที่สร้างนี่เนาะ
ไปที่สร้าง
อ๋อนี่คือเป็นป้ายที่สร้างเจดีย์นะเป็นประวัติแล้วก็ชื่อเจ้าภาพทั้งหลายนะอ๋อโอเค ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราอ่านเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเขียนเป็นป้ายภาษาเชียงตุงเนาะพระธาตุปรารถนาสมบูรณ์วัดน้ำบ่อช้างกลางใจเมืองเอิงยาลอนครเชียงตุงนะครับ ก็คือ ในการสร้างเนี่ยครับสร้างวันที่ 5 เดือน 2 2001 นะครับ 2011 ดีกว่าเนาะ คือสร้างวันที่ 5 เดือน 2 2011 นะเพราะตัวนี้เขาเขียนผิดเนาะเดี๋ยวเราปิดเอาไว้จะได้ไม่งงนะ 2011 แล้วทีนี้เนี่ย มาปุ๊บแล้วก็สร้างเสร็จนะวันที่ 5 เดือน 5 2012 นะใช้เวลาสร้างก็คือเกือบ 1 ปีนั่นเองนะครับแล้วก็ สร้างเนี่ยครับก็คือเจ้าศีลธรรมนะครับก็คือ เจ้าบุญตีบนะครับเจ้าบุญตีบคือหัวลังนะวัดหัวลังนี่คือวัดชื่อเสียงดังมากในสำหรับเชียงตุงนะครับวัดชื่อเสียงใหญ่นะหัวลังนะครับเจ้าบุญตีบนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพระภิกขุจาตาวัด วัดเย็นใจดีเมืองเลนนะครับจากเมืองเลนก็มาถวายนะแล้วก็กับพระภิกขุหลง เจ้าวาดวัดน้ำบ่อช้างนะครับอดีตหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่
เป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ
เป็นเฮา จะ
เป็นเจ้าว่า
อ๋อเป็น
เอาไม่ใช่เจ้าอดีตนี่
เอาจะเป็น
<laughs> เป็นปัจจุบัน
อ๋อปัจจุบัน
พระภิกขุหลงเสานะครับพระสาริยะเนาะเจ้าวัดวัดน้ำบ่อช้างนะกลางใจเมืองเชียงตุงนี่นะครับองค์ปัจจุบันอยู่กับเรานี่แหละครับต้องขอไปด้วย <laughs> แล้วก็มีศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพใหญ่อีกทีหนึ่งก็คืออู้สั่ง
ปันติ
ปันตี้นางละเย็นนะครับพร้อมกับลูกหลานทั้งหลาย
เมืองลาวันเว
เมืองลาเนาะ
วันไปหุงคำใหม่เมืองลา
อ๋อวันเพิงเมืองลาแล้วก็ถวายเงินเป็นเงินเย่นนะครับก็คือเงินจีนนะครับเงินจีนเงินหยวนนะครับ 100,000 หยวนนะครับแล้วก็เงินไทยอีก 443,000 บาทนะครับแล้วก็จากนั้นก็เป็นศรัทธาทั่วไปเนาะถวายมาคนเท่านั้นเท่านี้นะครับ
เม
อันนี้ก็ถวายมา 1,100,000 เลยนะ 100,000 แถบเลยนะครับเป็นศรัทธาทั่วไปนั้นก็สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปเลยนะครับ เจดีย์ตรงนี้ชื่อว่าเจดีย์ปรารถนาสมบูรณ์นะเพราะฉะนั้นใครอยากจะสมบูรณ์ก็ปรารถนาเพราะฉะนั้นก็ใครอยากได้อะไรก็ปรารถนาแล้วนะครับ1 2 3ปรารถนาเสร็จแล้วนะครับ ก็สรุปก็คือเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นมาเมื่อปี 2011 นะครับสร้างเสร็จ 2012 สร้างวันที่ 5 เดือน 2 2011สร้างเสร็จวันที่ 5 เดือน 5 2012 นั่นเองนะครับชื่อว่าเจดีย์ปรารถนานะครับอันนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านตรงนี้นะครับก็สรุปนะครับผมอาตมาภาพชื่อว่าพระมหายี่นะบอกชื่อ
ใช่ว่าลิงครับ
ใจวลิงนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะใจวลิงคือปอกใจวลิงอยู่วัดน้ำบ่อช้างนี่นะครับคือเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับของวัดไตลื้อน้ำบ่อช้างตรงนี้นะครับก็ได้มาให้เรามาสัมภาษณ์แล้วก็พาเรามาถ่ายวัดน้ำบ่อช้างนะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งกับมาแล้วประมาณสัก15 ปีแล้วนะครับโดยประมาณนะ15-16 ปีแล้วก็ทีนี้ก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับเจ้าภาพที่ในการสร้างช่วงแรกๆก็คือใจ ใจอุ่นเนาะใจอุ่น
อ๋อใจอุ่น
ใจอุ่นนะครับแล้วก็พร้อมกับคณะไตลื้อนะครับแล้วก็ศรัทธาทั่วไปนะครับในการสร้างแล้วก็ตอนปีนี้ปี 2020 ปีที่แล้วกับปีนี้เนาะปี 2020 กับ 2021 เนี่ยก็เป็นปอกอุนันหยอดคือนี้คือเป็นพ่อเลี้ยงนะครับเป็นใจหยอดออกปอกใจหยอดเนาะ
ใจหยอดใจหยอด อ๋อ
ปอกใจหยอดนี่คือเป็นพ่อเลี้ยงนะครับในการร้านทั้งหลายตามในพม่าเนี่ยเยอะมากนะครับก็ตอนนี้ก็มาบูรณะใหม่นะครับแล้วก็พร้อมกับศรัทธาทั่วไปนะท่านก็เป็นศรัทธาใหญ่นะว่างั้นเถอะแล้วก็คนอื่นก็เป็นศรัทธาช่วยๆกันไปคนละ600,000คนละล้านอะไรเงี้ยก็ช่วยๆกันถวายมาจากหลายที่หลายทางท่าขี้เหล็กก็มีเชียงใหม่ก็มีไทยก็มีแล้วก็ยันกรุงถ้าเยอะแยะไปเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ทำให้วัดนี้สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านไหนอยากจะทำบุญทำอะไรก็ติดต่อถ้าใคร มาวัดน้ำบ่อช้างนะก็ติดต่อมาหาเจ้าวาดก็เจ้าวาดก็เป็นอยู่หลังกล้องนะครับเจ้าวาดก็ให้อัธยาศัยดีมากนะเจ้าวาดด้วยแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ถ้าใครจะมาทำบุญก็ยินดีนะเพราะฉะนั้นก็ขอ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสุขสัสดีเจริญพรนะครับ